ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจซะจริงทำไมปลามันไม่กินเหยื่อแบล็กกี้ว่าไหมอะทำไมปลามันเป็นแผ่นๆเนาะงงแป๊บ เอ๋ พี่อ้อมฮะ อ่านข่าวนี้สิครับเหมียวเงาเหมียวเงาว้าวว้าวว้าวเขากำลังเปิดรับสมัครผู้ช่วยซานตาคลอสผลิตของเล่นอยู่นั่นเนี่ย น่าสนุกจังเลยแบล็กกี้ ไปกันเถอะ สวัสดีค่ะคุณลุงซานตาคลอส โฮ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  อ้อมแอม เธอมาแล้วเหรอ รีบไปผลิตของเล่นเร็วเข้า โอ้เดี๋ยวไม่ทันวัน Christmas นะ เย้
ไปผลิตของเล่นกันเลย
ไปผลิตของเล่นกันเลย ว้ายแบล็กกี้ดูบนท้องฟ้าสิ ยูนิคอร์นผ่าน คิว ซี หรือเปล่าเนี่ย ไม่นะ สวัสดีชาว Roblox ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aom Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Roblox กันเหมือนเดิมค่ะ กับด่าน Christmas Tycoon กันนะคะ เอาละค่ะ ว้าวฮูใกล้จะถึงวัน Christmas เข้ามาเรื่อยๆทุกทีแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราไปเริ่มต้นสร้างโรงงานผลิตของเล่น Christmas กันเลยดีกว่าไปกันเลย Let's go เย้ เอาละค่ะน้องๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มการผลิตโรงงานของเล่นกันเลยดีกว่านะคะเอาล่ะ ตรงนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนบ้านของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะผลิตโรงงานกันตรงนี้แหละ เอาล่ะ ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนั้นค่ะ โอเค ของฟรีนะคะ จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้เลย อ่า เป็นเครื่องผลิตค่ะโอ้เป็นเครื่องผลิตหมวกซานต้าค่ะ ว้าว น่ารักจังเลย ว้าวนี่สายพานใช่ไหม เย้ โอ้โห เครื่องผลิตสายพานนี้ ผลิตได้รวดเร็วทันใจจริงๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเงินกันสิ โอ้โห ว้าว ได้เงินมาสามสิบห้าบาทแล้วค่ะ เอาละไหนสิ เอ้ย เรายังซื้อไม่ได้นะ เฮ้ย ฮ่า เงินหนึ่งร้อยบาทแล้วค่ะ เอาล่ะ ซื้อของเพิ่มเลยนะคะ เย้ ได้เครื่องผลิตหมวกมาเพิ่มเป็นสองเท่าแล้วนะคะ ฮ่า สุดยอดไปเลยเจ๋งเป้งจังเลยนะเนี่ย ว้าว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  โอ้โห แบล็กกี้ดูสิ ตุ๊กตาเต็มไปหมดเลย ว้าว พี่อ้อมฮะ แบล็กกี้อยากได้ตุ๊กตาจังเลยนะครับ แบล็กกี้อยากได้ตุ๊กตาเหรอ เดี๋ยวพี่อ้อมซื้อให้นะ เฮ้ย ดูสิ เห็นไหม เครื่องมันผลิตไม่หยุดเลยอะ ว้าวว้าวว้าว พี่อ้อมชอบจังเลยมันน่ารักมากๆเลยนะ ฮ่าพี่อ้อมฮะ Christmas นี้นะคะพี่อ้อม พี่อ้อมขอของขวัญจากคุณพ่อคุณแม่พี่อ้อมสิครับเหมียวเงาเหมียวเงา เฮ้ยไม่ได้หรอกจ้าแบล็กกี้พี่อ้อมโตแล้วนะพี่อ้อมทำงานแล้วพี่อ้อมก็ต้องซื้อของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่สิจ๊ะถึงจะถูกต้องนะ แบล็กกี้เป็นเด็กดีหรือเปล่าล่ะถ้าแบล็กกี้เป็นเด็กดีเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็ซื้อของขวัญให้เองนะ <laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาผลิตของเล่นเพิ่มกันดีกว่าอ่าเดี๋ยวเราไปดูเงินซิว่าตอนนี้เงินเราได้เท่าไหร่แล้วสามร้อยยี่สิบห้าบาท ว้าวเจอน้อง เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าเด็กๆอ่าจะมาช่วยพี่ผลิตโรงงานของเล่นเหรอจ้าไปกันเลย ว้าวฮู้ <laughs> เอาละค่ะเรามาดูกิจการของเรากันก่อนนะคะได้เงินมาเพิ่มแล้วค่ะ นี่ว้าวเครื่องสแกน คิว ซี เอล ค่ะ อ่าเดี๋ยวฉันจะต้องทำการ คิว ซี ของเล่นพวกนี้นะ อ้อนี่ ว้าวนี่เครื่อง แพ็คกล่องของขวัญนะคะเป็นเครื่องห่อกล่องของขวัญค่ะนี่พอเข้ามามันก็จะห่อของขวัญให้เสร็จเลยนะคะ ว้าวมีเครื่องประดับตกแต่งของต้น Christmas ด้วยนะคะเนี่ย อ้าวพวกเราเร่งมือกันหน่อยเร็วตรวจ คิว ซี หน่อยเร็ว อ่าดูสิแบล็กกี้กิจการของเรานะ กำลังจะทวีคูณขึ้นแล้วเดี๋ยวเราไปเอาเงินมาเพิ่มแล้วนะคะ เอาล่ะ สร้างต่อเลยค่ะนี่มีถุงเท้าด้วย ว้าว โอ้โหของเล่นนะก็ต้องใส่ในถุงเท้าใช่ไหมแล้วก็จะต้องส่งไปให้เด็กๆตามบ้านดูสิ โอ้โห มีของตกแต่งต้น Christmas ด้วยนะเป็นดาวน้ำแข็งนะจ๊ะเป็นเกล็ดน้ำแข็งด้วยน่ารักจังเลยฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวมากๆเลยนะ ว้าวว้าวไหนซิดูเงินซิโอ้โห ได้เงินเยอะแล้วนะสวัสดีจ้ามาช่วยพี่สร้างของเล่นนะ มากันเถอะจะได้มาเล่นของเล่นกันยังไงเล่าเอาเร็วมาเอาเลยค่ะสร้างกันต่อเลย ว้าวอุปกรณ์ตกแต่งวัน Christmas นะคะ โอเค ได้แล้วโอ้โหตุ๊กตากวางเรนเดียร์ค่ะ โอ้โห ของเล่นหมี teddy bear นะคะ ว้าวน่ารักจังเลยอะ เฮ้ยขอยืมไปใช้ที่บ้านเดี๋ยวได้ไหมเนี่ยชั่วคราว <laughs> โอ้โหดูสิคะของเล่นนี่ผลิตไม่หยุดเลยนะคะ เอาละค่ะอ่าสร้างขอบกำแพงต่อนะคะ อ่าได้กำแพงบ้านมาแล้วค่ะ โอเคไปเอาเงินมาเพิ่มหน่อยสิ เฮ้ยตรงนั้น อ่าสร้างพื้นเพิ่มค่ะ อ่า สำหรับที่เก็บอาวุธนะคะหุ้ยดูดาบสิหูดาบน้ำแข็ง สุดยอด ว้าชงเชงชงเชงชงเชง ไอ้ยา น่ากลัวจังเลย ฮ่าได้แล้วไหนดูซิเราจะสร้างอะไรกันต่อดีอ่าสร้างพรมค่ะ พรมปูพื้นสีแดงนะคะ เข้ากับวัน Christmas เลย น่ารักจังเลย อ่ามีดาบแล้ว ชงเชงชงเชง อู้นั่นอะไรนะ่ะ ว้าว โอ้โห มีเรดาร์ด้วยนะคะ เรดาร์อินฟราเรดนิรภัยค่ะ เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนนะ แขกจะได้มาเข้าบ้านเราได้นะคะ เผื่อใครอยากจะมาเยี่ยมโรงงานผลิตของเรานี่สร้างพื้นได้แล้ว ว้าว ตุ๊กตาเอล น่ารักจังเลยอะ <laughs> เกมเขาทำน่ารักดีเลยนะเนี่ย โอ้โห ตุ๊กตากวางเรนเดียร์ เอาล่ะ โอ้โห ตุ๊กตา snowman ตุ๊กตาซานตาคลอส ครบเลยนะเนี่ย น่ารักจังเลยอะ โอ้โห เป็นความใฝ่ฝันเลยนะ ที่อยากจะมีตุ๊กตาพวกนี้เนี่ย เอาล่ะ ให้นี่ก็คือเครื่องผลิตตุ๊กตา snowman กับตุ๊กตาซานตาคลอสนะคะ เอาแล้วพวกเราเร่งมือกันหน่อยเร็ว เด็กๆคอยอยู่นะ ไอ้ดูสิ เห็นไหมอ่ะ น่ารักจังเลย กลมดิกเลยนะน่ะ <laughs> เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เงินมาสักเยอะพอสมควรแล้วนะคะ เอาล่ะ ว้าว พี่อ้อมค่ะ แบล็กกี้ชอบที่สุดเลยนะคะเนี่ยเหมียวเงาเหมียวเงา ใช่แล้วล่ะแบล็กกี้ เดี๋ยวมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะนี่ นี่ที่เก็บ วัตถุอาวุธของเรา นี่ โอ้โห สุดยอดกรงเล็บวูล์ฟเวอรีน อ่าตัวหูดาบต้น Christmas นี่ โอ้โห ฟันชงเชงชงเชงเลยนี่เห็นไหมล่ะ อ่า สุดยอด อ่า เดี๋ยวฉันจะขอเล่นหน่อยนะ โอ้โห มีปืนกลน้ำแข็งด้วยเหรอ นี่ปิ้ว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  อ่า ชาร์จพลังไว้ก่อน วิอันนั้นอะไรอ่ะ ว้าว เป็นธนู ธนู Christmas โอ้โห เจ๋งเป้งไปเลย เฮ้ย โอ้โห ง้างได้สุดๆไปเลยอ่ะฉันขอฟันหน่อยนะ ให้ ให้ฟันดูสิ อ่า มีเงินเท่าไหร่ เฮ้ย โอเค โอ้โห <laughs> น้องๆสนุกกันใหญ่เลยนะคะเนี่ย เล่นกันใหญ่เลย เด็กๆเล่นกันไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะสร้างโรงงานเพิ่มเติมนะจ๊ะ เอาละค่ะ เราสร้างบันไดขึ้นไปชั้นสองกันนะคะ โอเค เราสร้างชั้นสอง กำแพงชั้นสองนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กำแพงแล้วนะคะ เอ่อ อ่า ทำพรมนะคะ อ่า ทำพรมเสร็จแล้วก็ทำพื้นต่อค่ะ นี่เป็นเครื่องผลิตหมวกซานต้านะคะ แล้วก็ lollipop ค่ะ ลูกกวาดลูกอมนะคะ โอเค โอ้โห น่ารักจังเลยค่ะ เกล็ดน้ำแข็งตกแต่ง Christmas นะคะ อันนี้จะเป็นตุ๊กตากวางเรนเดียร์ค่ะ อ่า lollipop อ่า ถุงเท้าสร้างไว้เยอะๆเลย อ่า สุดยอด โอ้โห เสร็จแล้วแล้วก็ห่อแพ็คเข้ากล่องของขวัญเลยนะคะ อ่า เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ นี่ดูซี่ดูกวางเรนเดียร์ซี่ โอ้โห เข้าไปในรางสายพานนี่สุดยอด ฮ่า ผมขอได้เลยนะครับ โอ้โห ว้าว สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ย ของเล่นเยอะไปหมดเลย น่าเล่นทั้งนั้นเลยนะครับ จ้าน้องๆ อยากเล่นก็เล่นเลยนะจ๊ะ <laughs> น่ารักจริงๆเลยนะเนี่ย อ่า เรามาสร้างกันต่อค่ะ ว้าว ชุดเอลฟ์ค่ะ เดี๋ยวลองใส่ดูซิ น่ารักจังเลย โอ้โห ดีใจจังเลยอะ วันนี้เราได้เป็นเอลฟ์แล้ว เอลฟ์นี่เขาก็จะเป็นคนผลิตของเล่นใช่ไหม เป็น คิว ซี ช่วยผลิตของเล่นให้ซานตาคลอสนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนสุดเลยนะ อ่า เรามาสร้างหลังคาเพิ่มนะคะ อ่า สร้างหลังคาเพิ่มแล้วนะ โอเค อ่า สร้างเครื่องผลิตของเล่นเพิ่มนะคะ เราจะได้มีเงินเยอะๆนะ อ่า แล้วก็นี่จะเป็นห้องพิเศษนะคะ เป็นห้องไอเทมพิเศษสำหรับแรนดอมของขวัญเจ๋งๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเล่นไอเทมพวกนี้กันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราสร้างทิ้งไว้ก่อนนะ อ่า เดี๋ยวเราจะลองกลับเข้ามาเล่นไอเทมพวกนี้นะคะ ว่ามีไอเทมอะไรกันบ้าง โอเค พร้อมแล้ว อ่า นี่อะไรอะ่ะ เฮ้ย ไม้อะไรเนี่ย <laughs> น่ารักจังเลย โอ้โห ดูสิคะ ไอเทมพวกนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ เอาล่ะ อันนี้เป็นหมวกซานตาคลอสนะคะ อุ๊ย <laughs> อุ๊ย นี่อะไรอะ หูฟังซานตาคลอส น่ารักจังเลย อุ๊ย สร้างเพิ่ม สร้างเพิ่ม โอ้โห หัว snowman หน้า snowman ฮ่าฮ่าฮ่าฉันน่ารักไหม โอ้โห หมวกซานตาคลอส โอ้โห พี่อ้อมฮะ พี่อ้อมแต่งน่าเกลียดได้ใจมากเลยนะคะ ขอโทษ ขอโทษ <laughs> เดี๋ยวพี่อ้อมจะแต่งให้มันดีๆกว่านี้นะ อยากจะลองใส่ทุกอันเลยแบล็กกี้ น่ารักทุกอันเลยนะ ว้าวว้าวว้าว พี่อ้อมฮะ แบล็กกี้ว่าพี่อ้อมไปถอดออกบ้างก็ดีนะคะเนี่ย ใส่จัดเต็มมาเลยเนี่ย เอาละจ้า โอเค โอเค แบล็กกี้ เดี๋ยวพี่อ้อมจะเปลี่ยนใหม่นะ อ่า เป็นชุดซานตาคลอสนะคะ แล้วก็ใส่หูฟังดีกว่านะ เอาล่ะ เรียบร้อย ฮ่า โฮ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  ได้แล้ว เอาล่ะ โอ้ มีแสงอินฟราเรดนิดนิรภัยด้วยเหรอเนี่ย ยอดไปเลย อ่า พรมสีแดง เครื่องผลิตของขวัญเพิ่มเติมนะ นี่ไง โรงงาน Christmas ของเราใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ เราจะต้องสร้างรังของขวัญเพิ่มเติมนะ อ่า สร้างของเล่นเพิ่มเติมเรื่อยๆเลย สร้างให้เสร็จเลยนะจ๊ะ เอาล่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เร่งมือกันหน่อยเร็ว <laughs> น่ารักจังเลย ดีใจจังเลยได้แต่งชุดซานตาคลอสด้วย ว้าว เอาละ <laughs> ได้เวลาออกไปเล่นละ อุ๊ย มีหิมะตกด้วยค่ะ โอ้โห รู้สึกว่าตอนนี้หิมะจะตกลงมาเรื่อยๆแล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราออกไปดูบริเวณข้างนอกกันนะ อ่า เดี๋ยวเราออกไปดูบริเวณรอบๆข้างนอกกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง อ่า เดี๋ยวเราลองมาเล่นของเล่นกันดีกว่า นี่อาวุธดาบน้ำแข็ง ปืนน้ำแข็งนี่ ปืนกลน้ำแข็งอ่าเธอทำอะไรอ่ะ นี่ฉันสร้างบ้านอยู่นะ นี่ฉันกำลังทำโรงงานผลิตนะ อ๋อ พี่อ้อมจะมาลองปืนนะจ๊ะจะมาลองของว่าของเขาแรงจริงหรือเปล่านะจ๊ะ ฮะอย่านะอย่าอย่าอย่ามาแกล้งกันนะ พี่อ้อมฮะทำไมพี่อ้อมนิสัยไม่ดีอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยแกล้งคนอื่นเขา นี่แน่ <laughs> แข็งเป็นน้ำแข็งแช่แข็งเลยถนอมอาหาร <laughs> อ่ามาเลยมาเลยมาฟันกันตีนะตีนะ โอ้โหนี่เป็นไงเจอปืนน้ำแข็งเข้าไปหน่อย ตีตีโอ้โหโอ้โหธนูปักหัว เออเฮ้ย <laughs> รู้สึกว่าจะธนูจะปักหัวนะเนี่ย ฮ่า ตีนะแตกเป็นเลโก้เลย เอาละค่ะอุ๊ยมี snowman ด้วย ว้าวน่ารักจังเลย snowman หวัดดีสวัสดีจ้ะเด็กๆฉันก็คือ snowman นะจ๊ะ ไอโยโยโย snowman snowman โอ้โหฉันเต้นไม่ได้จ้าเอาละค่ะเรามาเก็บของของขวัญกันดีกว่ากล่องของขวัญสีแดงนะคะ เย้เก็บได้หนึ่งกล่องแล้วนะคะเฮ้ยหนาวจังเลยอะหิมะตกอะดีนะเนี่ยใส่ชุดซานตาคลอส อุ้ยในบ้านเขามีฮีเตอร์หรือเปล่าอ่ะอุ้ยกล่องของขวัญ ว้าวสีเหลืองเก็บได้อีกหนึ่งกล่องแล้วนะคะเก็บได้สองกล่องแล้ว เอาล่ะเดี๋ยวเราไปตามล่าหากล่องของขวัญอีกค่ะอุ้ยนั่นไงสีเขียวเจอแล้วอ่ากล่องที่สามได้แล้วนะคะ อุ้ยกล่องที่สี่สีชมพูอยู่บนต้นไม้ค่ะอ่า snowman ขอปีนหน่อยนะอ๋อเหยียบไปบนหัวฉันเลย ไอ้เดี๋ยวนะฮึบ ฮึบได้แล้วค่ะได้มาอีกกล่องนะคะได้สี่กล่องแล้วนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไปเลยนะคะตามมันเลยตามมันเลยฮ่านายตามฉันมาเลยนี่ไงเจออีกกล่องหนึ่งแล้วสีส้ม ได้แล้วตามมันเลยตามมันเลยนี่ไงสีดำอยู่บนหมวก snowman ฮ่าเธอหาเจอได้ยังไงเนี่ยเอาไปเลยเหยียบบนหัวฉันเลยฮึบ ฮึบ หุยได้แล้วได้แล้ว ฮ่าได้มาอีกกล่องแล้วนะคะเหลืออีกสี่กล่องเท่านั้นค่ะอยู่ที่ไหนนะว้าวสีม่วงอยู่บนต้นไม้นะคะ ฮึบฮ่า ฮึบฮึบ ฮึบได้แล้ว โอเค ตามหากล่องต่อไปกันต่อดีกว่าค่ะฮ่าน้องๆสวัสดีจ้า เร็วๆเข้ามาหากล่องของขวัญกันนะอ่ะสีฟ้าได้แล้ว เย้กล่องของขวัญสีขาวค่ะ เจอแล้วอยู่ตรงนี้นี่เอง มาแอบอยู่ตรงนี้นี่เองฮะฉันเปล่าเอาไปนะฉันเปล่าขโมยนะมันอยู่ตรงนี้นานแล้ว ขอบคุณนะ snowman เอาละค่ะเหลือกล่องสุดท้ายแล้วนะคะพี่อ้อมเห็นแวบๆอยู่ตรงหน้าผาตรงนั้นนะคะว้าวดูสิคะกล่องของขวัญมันแอบอยู่ตรงหน้าผาตรงนั้นเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปบนหลังคานะคะ โอเค หุยกระโดดยังไงอะโอเคได้แล้วค่ะแล้วก็กระโดดขึ้นไปบนต้นไม้นะคะฮึบอาจจะฮึบได้แล้วเย้ โอเคขึ้นไปเอากล่องของขวัญเรนโบว์นั่นเลยค่ะ กระดอกกระแดกกระดอกกระแดกกระดอกกระแดกกระดึบกระดึบกระดึบ ตาแตะตาแตะโอ้โหได้แล้วกล่องสุดท้าย ว้าวฮู้ได้แล้ว ขอบคุณมากเลยนะคะน้องๆที่ช่วยหากล่องของขวัญให้ ฮ่าอย่างนี้ไปหาลุงซานต้าก่อนสวัสดีค่ะคุณลุงซานตาคลอสตอนนี้นะคะพวกเราอะค่ะผลิตของขวัญนะคะเต็มโรงงานไปหมดเลยค่ะพร้อมที่จะให้คุณลุงซานตาคลอสเอาไปแจกเด็กๆได้แล้วนะคะ โอ้โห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 ขอบคุณมากนะจ้าหลานๆมันทำให้ลุงอะ ทำงานได้ดีขึ้นเยอะเลย ว้าวนี่เราช่วยคุณลุงซานต้าเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดู item กันดีกว่าค่ะเขามี item เจ๋งๆให้เราเล่นด้วยนะ สุดยอดไปเลยอะ ว้าวเอาล่ะ ได้แล้วพร้อมแล้วไปเลย นี่อะไรอะเฮ้ย สุดยอดเลยไอพ่นเครื่องบินไอพ่นโอ้โหย บินได้จริงด้วยว้าวหูพี่อ้อมฮะแบล็กกี้ชอบจังเลยนะคะมันบินได้จริงๆด้วยนะครับเนี่ยเหมียวเงาเหมียวเงา ว้าวแบล็กกี้เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยอากาศข้างบนนี้สดชื่นมากๆเลยนะ อุ้ยดูสิอุ้ย ผ้าคลุมแวมไพร์บินได้ ว้าวเจ๋งเป้งไปเลยอะฟุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวมากๆเลยแจ่มแจ่มคิดได้ไงอะ สุดยอด ต่อไปเป็นอะไร ว้าวพรมวิเศษสายรุ้งโอ้โหย น่าเล่นจังเลยอะดูสิ ว้าว โอ้โหยเป็นของขวัญก่อนถึงวัน Christmas ที่น่ารักมากๆเลย เด็กๆต้องชอบมากเลยนะวูดูสิหนังสือบินได้ ว้าวฮูขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ ว้าวฮูโอ้โห ปืนเลเซอร์ เป็นอาวุธที่น่ากลัวมาก มาแล้วมาแล้วมาแล้วว้าว ผมอาลาดินมีออร่าด้วยเหรอเนี่ย เย้โอ้โหมีออร่าด้วยค่ะน่ารักจังเลยโอ้โหย แล้วเขาทะเลาะอะไรกันอ่ะเขายิงกันใหญ่เลยตุมตามตุมตามกันใหญ่เลยเนี่ย โอ้ย อ่าน่ารักจังเลย อ่านี่ต้องเจอค้อนแฟนตาซี ตีนะทุบเลยอือหือทุบแล้วมีพลุออกมาด้วยเออเฮ้ยน่ารักจังเลย ว้าวพรมหัวกะโหลกมีออร่าด้วย ว้าวฮู ไปกันเลย น่ารักจังเลยนะแบล็กกี้ ใช่แล้วล่ะค่ะพี่อ้อมโอ้โหยมีของเล่นเจ๋งๆอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยอย่างนี้ต้องเล่นให้หมดเลยนะเนี่ยว้าว jetpack โอ้โหนี่ก็คือเครื่อง jetpack นะคะ ว้าวเราจะไปนอกโลกกันแล้วไปกันเลยว้าว โอ้เฮ้ย ลุงซานตาคลอสมีของเล่นดีๆอย่างนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะเนี่ย โอ้ยที่บ้านไม่มีเล่นนะเนี่ย อ่า เดี๋ยวเรามาดูซิว่ามีของเล่นอะไรกันอีกโอ้โหมีกวางเรนเดียร์ค่ะขี่กวางเรนเดียร์ได้ด้วย ฮ่าออมแอมนั่งดีๆนะฉันจะพาเธอไปเที่ยวท่องโลกกว้างข้างบนนั่นเองนี่ตีโค้งก่อนเลี้ยวโอ้เฮ้ยโอ้โหหัวทิ่มเอ้ยขับดีๆดิ นี่ก็ขับดีๆแล้วนั่นเนี่ย เธอมันพยศนี่นา โอ้โหมีปีกด้วย รู้สึกว่าจะลมแรงมากๆเลยนะคะตอนนี้ก็ตอนกลางคืนแล้วนะคะหิมะก็ตกลงมาเรื่อยๆนะคะ ว้าวน่ารักจังเลย สุดยอด โหเครื่องร่อนเท้าเวหา ว้าว อุ้ย จักรยานไม้กวาดแม่มดโอ้โหยท่าทางอายุอานานี่มันจะ <laughs> ไม้กวาดนี่ท่าทางจะอายุเยอะแล้วนะเนี่ยดูสิมีขนร่วงด้วย <laughs> เฮ้ยบังคับยังไงอะเฮ้ยแย่แล้วหาขับดีๆสินายก็ขับดีๆสิอันนี้ฉันก็ขับดีๆแล้วนะ เฮ้ย สุดยอดเลยอะน่ารักจังเลย โอ้โหย ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยของของเล่นเยอะไปหมดเลยว้าวมีมังกรด้วยว้า ฉันจะพาเธอไปเที่ยวเองออมแอมมากับฉันสิ ว้าวมังกรดำสุดยอดเลย ว้าวไม่ใช่นี่มันม้าดำว้าวเจ้าม้าดำบินได้สุดยอดแฟนตาซีเลยนะเนี่ยเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างมากๆเลย ว้าวโอ้ยไอ้ใครยิงเพนบอลมาเฮือ <laughs> ยิงพี่ทำไม ลาก่อนทุกคน <laughs> ว้าว ว้าวมีม้ายูนิคอร์น rainbow ด้วย โอ้โหเวลามายูนิคอร์นบินนะเนี่ยมันจะมี rainbow ติดตามตัวนะเนี่ยโอ้โห item นี่น่ารักจังเลย ว้าว โอ้โหย หาเล่นแบบนี้ไม่ได้แล้วนะเนี่ย สุดยอดไปเลยอะ อุ้ยดูสิ มีหน้าไม้น้ำแข็งด้วยนะ สุดยอดเลยอะ ว้าปืนกลน้ำแข็งนี่แน่นี่แน่ ฮ่าฮ่าฮ่า มีอะไรอีกล่ะ <laughs> ว้าว ขวานโทมาฮอกอ้าว เอาเฮ้ยทำไมขวานโทมาฮอกมันขว้างแล้วมันไม่กลับมาล่ะแบล็กกี้ ฮะนั่นน่ะสิฮะพี่อ้อม โอ้โหยแบล็กกี้เราไปเล่นเพนบอลกันดีกว่า อะไรเนี่ยเครื่องนวดแป้งเหรอ โอ้โหย ว้าว ดาบไฟ สุดยอดเลยอ่ะฮ่า ไฮยะ ไฮยะ อ้าวเรื่อยนี่เรื่อยซะเลยนี่ ว้าวโอ้โหเสียงเป็นมอเตอร์ไซค์เลย <laughs> ฮ่าดาบซามูไรชงเชงชงเชงยอมซะยอมฉันเดี๋ยวนี้ อ่า ฮ่าฮ่า ว้าวนี่ดาบอะไรเนี่ยสุดยอดเลยอะ แฟนตาซีสุดๆเลยโอ้โหยและนี่ก็คือปืนเลเซอร์ นี่เป็นไงล่ะเจอปืนเลเซอร์ซะหน่อย สุดยอดไปเลยอ่ะ วิมี item อีกแล้วธนูทองคำแฟนตาซี วิดูสิ วิขอยิงหน่อยนะปิ้วปิ้วปิ้วให้อย่าหลบเสียถ้ายิงฉันทำไมอย่าอย่านะ อย่านะ เฮ้ยอย่าอย่าอะไรอ่ะ เฮ้ย กลัวอะไรเล่ามาสิมาเล่นกัน ไม่ต้องกลัว <laughs> เฮ้ยปืนน้ำแข็งเฮ้ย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 เจอปืนเพนบอลไปไหนเป็นไงล่ะ ตีนะตีนะโอ้โหปืนเพนบอลนี้สุดยอดไปเลย เอ้ย เฮ้อ เป็นยังไงบ้างคะกับการผจญภัยของพวกเราคราวนี้สนุกกันไหมล่ะ เตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย